สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บินค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพ สาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานวิศิษฏศิลปินสรรพศิลป์สโมสร ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ การแสดงหนึ่งนะคะ เป็นการแสดงชื่อว่าจินตนฤมิตรหรือที่ชื่อว่านางฟ้าค่ะ
ค่ะ เป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ อยากรู้ค่ะว่าเบื้องหน้าสวยๆเนี่ย เบื้องหลังจะมีการถ่ายทำที่มันยากลำบากอะไรกันหรือเปล่า เราไปดูกันไหมคะ
ค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสงสัยนะคะ ก็ ติดตามพวกเราจนจบรายการนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเบื้องหน้าที่สวยๆเนี่ยเบื้องหลังเขาจะวุ่นวายแค่ไหน ตามพวกเราค่ะไปเลยค่ะ
พิน
อ๋อทางนี้
รองศาสตราจารย์ฉันทนาเอี่ยมสกุลนะคะ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็นำลูกศิษย์จากคณะ ศิลปกรรม แล้วก็หลากหลายคณะในนามของ กองกิจการนักศึกษานะคะ ก็ได้นำการแสดงชื่อชุดจินตนฤมิตรหรือว่านางฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นการรำที่ เรา สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าโดยรูปแบบแล้วเรานำแม่ท่า โบราณที่เรียกว่าลำเชิดฉิงเนี่ยค่ะ มาสร้างสรรค์ให้เป็นชุดนางฟ้าเพื่อมาอวยพรมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจในการเลือกเอาการแสดงชุดเนี้ยค่ะมาโชว์ใน
อ๋อ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้การแสดงค่อนข้างร่วมสมัยประยุกต์มากเลยครูก็เลยอยากที่จะนำการแสดงที่สร้างสรรค์ใหม่จริง แต่ว่าโดยมีพื้นฐานแม่ท่าโบราณ ซึ่งลำเชิดชิงแบบโบราณเนี่ย นะคะ สมัยก่อนครูอาจจะได้แสดงเป็นตัวนางเชิดชิงสุภลักษณ์ซึ่งลำตัวเดียว ตอนนี้เราก็เอาหลักของการรำเชิดชิงสุภลักษณ์เนี่ย มาสร้างสรรค์ให้เป็นนางฟ้าหมู่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้สืบทอดการรำแบบเชิดชิง โบราณที่ครูบาอาจารย์รุ่นโบราณได้คิดไว้นะคะ
ค่ะแล้วพี่ๆที่มาแสดงอะค่ะ อาจารย์มีการคัดเลือกยังไงคะแบบมีแคสเข้ามา
อ๋อคัดเลือกก็จาก หลายๆคณะที่มาเลือกเรียนวิชานาฏศิลป์ไทยที่คณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ คนไหนมีพื้นพอที่จะ
ลำ
มาฝึกได้แล้วก็เอามาฝึกนะคะ แต่คราวนี้จะมีเด็กศิลปกรรมมากหน่อย ก็จะมีทั้งสาขาวิชาการละครแล้วก็สาขาวิชาพาสไตล์เลยค่ะ ก็มาฝึกรำค่ะ
ค่ะแล้วอุปสรรคในการซ้อมการแสดงครั้งนี้มีไหมคะ
อ๋ออุปสรรคนะคะก็จะมีมากเลยเพราะว่าเด็กธรรมศาสตร์เนี่ยจะเรียนลงทะเบียนเรียนหลากหลายคณะ หลาย ไม่ตรงกันวิชาที่เราเลือกนักแสดงมาเนี่ยมันไม่ตรงกันเวลานัดซ้อมเนี่ยก็จะมาวันละคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สามารถซ้อมพร้อมกันได้เป็นอุปสรรคมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์ทราบไหมคะว่าวันนี้ค่ะที่มาแสดงเราจะมีการบันทึกเทปด้วยแล้วถ้าสมมุติว่าเทปที่เราได้บันทึกอะค่ะพระเทพท่านทรงเอาไปเปิดดูอะค่ะอาจารย์จะมีความรู้สึกยังไงคะ
อืม ก็ดีสิคะก็เด็กๆก็ได้ถือว่าเป็นเกียรตินะคะที่มีโอกาส
ค่ะงั้นสุดท้ายนี้ให้อาจารย์แบบพูดเชิญชวนให้มาชมการแสดงของอาจารย์วันนี้เลยค่ะ
ค่ะอยาก ชวนนะคะทุกคนนะคะโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของเราอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นตัวตนของเราที่เราเป็นคนไทยเนี่ยถึงเราไม่เป็นแต่เราต้องช่วยกันส่งเสริมเช่นเป็นคนดูนะสนใจนิดนึงศิลปวัฒนธรรมไทยๆเนี่ยเวลาเราออกสู่ต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องเอาความเป็นไทยไปอวดเขาเราไม่สามารถเอาการแสดงตะวันตกหรืออะไรไปโชว์เขาได้เพราะฉะนั้นเราต้องรักความเป็นไทยอะค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยาสืบแย้มค่ะ
ดิฉันนางสาวธนวดีตะวันกิ้งค่ะ
พวกเรามาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาการละครค่ะ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็วันนี้พวกเรามาในชุดการแสดง
จินตนฤมิตนางฟ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเรามาทั้งหมด 7 คนค่ะ ก็เป็นการแสดงเป็นระบำหมู่นะคะ ก็คือเนื้อหาในส่วนของเนื้อหาค่ะ ก็จะไม่มีเนื้อร้องค่ะ แต่ว่าจะเป็นทำนองเพลงที่จะเป็นเชิดฉิงค่ะ แล้วก็แต่ว่าในท่ารำอะค่ะ จะเป็นความหมายที่อวยพรให้ทุกคนในงานได้พบแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความรู้สึกในวันนี้อะค่ะที่พี่ได้มาแสดงที่เนี่ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติค่ะ ก็คือด้วยความที่มันมีเป็นการแสดงรวมจากหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะเราก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า ทุกทุกทุกมหาลัยก็มีแบบว่ามีรูปแบบของตัวเอง มีเอกลักษณ์ของตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่แบบได้ชมงานจากเขาด้วย แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้พวกเขาดูด้วยค่ะ
ค่ะงั้นสุดท้ายนี้อยากให้พี่ๆเชิญชวนมาดูการแสดงครั้งนี้ค่ะ
ก็ งานนี้ก็จัดมาหลายปีแล้วหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเป็นงานที่รวม ศิลปวัฒนธรรมของแต่ละมหาวิทยาลัย ก็ ทุกมหาวิทยาลัยเขาก็เหมือนกับว่า เต็มที่อะค่ะกับการจัดสรรรูปแบบการแสดงก็ยังไงก็น่าดูนะคะ เชิญชวนให้มาดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
เข้ามาในชุดการแสดงจินตนฤมิตนางฟ้าค่ะ โดยท่ารำนะคะประดิษฐ์ขึ้นจากท่ารำพื้นฐาน การรำเชิดฉิงแบบโบราณนั่นเองค่ะพี่ภูมิ
ครับผมว่าตอนนี้ผมก็อยากจะพบกับนางฟ้าแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วขอเชิญพบกับการแสดงจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้มาถ่ายทำสกู๊ปเพื่อนำเสนอความรู้ให้เพื่อนๆกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์และพี่ๆนักแสดงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนี้นะคะ ที่เอื้อเฟื้อเวลาได้ให้พวกเราเข้าไปถ่ายทำเจาะลึกเบื้องหลังการแสดงในวันนี้ค่ะ
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่หวานมากๆนะคะ ที่คิดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ฝึกคิดฝึกทำในการนำเสนอทำสกู๊ปครั้งนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชพี่แม็กซ์มากๆค่ะ ที่ช่วยเหลือพวกเราในทุกๆอย่างเลย ให้ความรู้ให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือคอยเสนอแนะทุกๆอย่างขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไนท์โดนัทถ่ายภาพ บีมพินรายงาน
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทีมโค้ชพี่แม็กซ์ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สกู๊ปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ด้วยพระบารมีพระคุณความดีเกริกไกร วัฒนธรรมไทยได้ดำรง ตราบชั่วดินฟ้ายืนยงตลอดกาล